สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปรีวิวก่อนส่งมอบทดสอบสินค้าอีกครั้งนะครับ นี่เพิ่งจะรีวิวกันไปเมื่อวานเลยนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาเลย กับ Shure Super ห้าห้า นะครับ แล้วก็ใช้ mic booster CT1 ในการเพิ่มเสียงไมค์ให้ดังขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมาทดสอบสินค้าก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ พิเศษนะครับทางร้านเราแถมหัวของไมค์ข้อต่อของ Rean ให้สองชุดนะครับนี่พิเศษให้เลยนะครับ นี่ครับ Shure Super ห้าห้า เป็นไมค์ทรงวินเทจคลาสสิกนะครับ ของ Shure นะครับ อาจจะมีปัญหานิดนึงว่ามันถ้าใช้ไมค์ตัวเดียวเนี่ย เสียงมันจะไม่ค่อยดังนะครับ คือต้องค่อนข้างจะโฟกัสเยอะ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ครับช่วย mic booster CT1 ของ Klark Teknik เนี่ยครับ จะจะช่วยให้ลด gain ของไมค์น้อยลงนะครับ เสียงชัดเจนขึ้นไม่เหนื่อยนะครับ เวลาร้อง เดี๋ยวจะลองเสียงให้ดูนะครับว่าดังใช้ได้นะครับ เชิญเลยครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ
ห่างห่างหน่อยก็ได้ครับลองลองห่างดู
เช็คเช็ค
อ่าก็ยังเข้านะครับ
ทดสอบทดสอบ
นี่เราเราเพิ่ม
ทดสอบ
gain ของไมค์นิดเดียวนะครับ
เช็คทดสอบ
พอต่อด้วยตัว CT1 นี้แล้วมันเพิ่มประสิทธิภาพไมค์ให้ไวขึ้นดังขึ้นนะครับอ่าอีกทีนะครับลองดูครับเสียงดังดี
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบ
ครับ นี่คือคุณภาพของ Shure Super ห้าห้า บวกกับ Klark Teknik Mic Booster CT1 นะครับ แถมพิเศษนะครับ Rean อีกสองชุดนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ สินค้ามีให้ลองที่ร้านสาธิตเสมอนะครับ ขอขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ